อะอะไรนะครับ
ก็กลับมาที่หลินเรา
ลิ้นก่อนเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยกลับไปหลินเก็บไว้ให้มันพูดสุดท้ายมันจะได้หิว
โอเค
คำว่าอะไรนะครับ
อุ้ยจะได้หิว
<laughs> ชอบโชว์ไหนของตัวเองมากที่สุดของ Kacha
เอ่อ ชอบโชว์ไหนครับน่าจะวีคอกหักครับ
เพลงอะไรนะ
อยากเคลียร์
อย่าทำร้ายกัน ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ถีบปากกันเลยดีกว่า เพลงอะไรนะร้องเพลงอะไรนะ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ
ร้องไงนะร้องไงนะ
เมื่อความรักที่เคยหวานกลายเป็นความขมครับ
อ๋อ
อย่าชง
อ๋อ เออเออแล้วเราชอบโชว์อะไรของ Kacha ครับจอยจำได้ไหม
ชอบโชว์นั่นแหละค่ะ โชว์เอ่อที่มียูกิอะค่ะ
อืม
เอ้ยมีน้องทีมด้วยลืม
เอ้ย
ที่มีโค้ก
หลินล่ะ
นี่โชว์โชว์เป็นสาธารณะนะ
แพรวอ่ะ
อ่า วีคนั่นแหละค่ะ
อืม เพราะอะไรเพราะมันดูอิน
ใช่ค่ะ ดูอินมากใช่ค่ะดูแบบเหมือนกับ
ได้อารมณ์ได้อารมณ์เขาร้องเต็มที่มาก
อุ้ย นี่มันเหมือนจริงเลยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยต้นล่ะ โอ้เป็นเอกฉันท์เจมส์ แพรวา
ค่ะ แล้วก็มี week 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 นั้นค่ะ แล้วก็อีก week หนึ่งที่ thinking of you อะ
ถึงกับยูกิ
Thinking of you
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
เอ่อ thinking of you
อ๋อ กิ
ใช่
อ๋อเป็นมุกเป็นมุกของพี่โป้งเหน่งเขา เพราะอะไรเพราะดูแล้ว ก็มันคิดถึงเธอ
เพี้ยนครับ
เขาดูเป็นทหารเกณฑ์เดียว
เขาดูแบบอินกับเรื่อง
เหมือนเพิ่งออกมาจาก
เป็นยับจริงๆ
เหตุเป็นผล ครูใหญ่ครูใหญ่ชอบโชว์อะไรของ Kacha
ชอบทนพิษบาดแผล
อืม ผมยังนึกไม่ออกยังไม่ชอบสักโชว์
เดี๋ยววิกเนี่ย
เดี๋ยวรอดูหน้า
รอรอจะชอบวีคเนี้ยพรุ่งเนี้ย
อ่า
กะว่าจะชอบพรุ่งนี้มากเลยกะไว้ก่อน
เดี๋ยวจะไปคุยกับพี่เจว่าแบบเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะต้องให้พี่เจคอมเมนต์ให้ฟังเป็นส่วนตัว ว่าชอบไหมเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ยะ
เฟรมล่ะชอบวีคไหน
Week ที่ชอบก็ความจริงก็ชอบหลายๆ week เหมือนกันแต่ว่า week week แรกก็ชอบชอบเพลงอะไรนะเธอ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป
ครับร้องร้องเพอดี
เออ อ่ะ Kacha ได้อะไรมากที่สุดเลยจากการอยู่ AF8 ที่เปลี่ยนแปลงตัวเรา
ได้ ได้วินัยครับ จากจาก
เบียร์เหรอ
เบียร์เหรอ
เบียร์ คิดเหมือนกันเลย
อ๋อเขาออกไปแล้วนะ
ไปได้กันตอนไหน
อย่ามาเท้า
เฮ้ยใครเก็บป้ายยี่สิบแปดบวกไปเนี่ย
มาเป็นจังสั้น เรื่องระเบียบวินัย
ก็คือตอนอยู่บ้านจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบออกกำลังกายครับวิดพื้นอย่างเงี้ยสิบทีเลิกยี่สิบทีเลิก น้องต้องแบบคอยผลักไสให้มึงออกกำลังกายหน่อยสิวะ
มาคราวนี้ได้ยี่สิบห้าทีละ เออดีก็เห็นยกเบลยกอะไรกันดีนะดีทุกคนเลย ดี มันออกไปปุ๊บมันจะแบบ คือหลายๆคนรุ่นพี่ เอ เอฟ ที่เขาออกไปแล้วแบบเขาไปบิ้วจนแบบ ตัวแบบแข็งแรงล่ำบึกเลยอย่างรอนเนี่ยตอนอยู่ในบ้านก็ผอมตอนนี้แบบมามันดูเท่แล้ววัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เล่นแล้วมันจะมาเร็ว กล้ามเนื้อมันจะตอบสนองดีกับกัน
นี่ไง ถ้าเล่นของกินตลอดมาเลย
อันนี้ไม่ได้มาเป็นกล้ามเนื้อมาเป็นไขมัน
แต่ไขมันจะเป็นเป็นกล้ามเนื้อค่ะ
โอ
ไหนอ่ะรอรอ
้
แม่
กางเกงลั่น ครูกองบอกกางเกงลั่นเปรี้ยเปรี้ย ตะเข็บแหวก
ใครใครผิดใครมาผิด
ไม่
ทุกวัน
ผิด
แล้ว สูญเสียอะไรไปครับ
สูญเสียอะไรไปเหรอครับอืม อืมถามว่าสูญเสียไหมมันสูญเสียแต่มันสูญเสียไปนิดเดียวครับก็คือแค่ตัดขาดจากโลกภายนอกไปชั่วคราว
อืม
คือเช็คข่าวฟุตบอลไม่ได้แค่นั้นเอง
ยังไม่เตะ English Premier League ยังไม่เตะ
อยากรู้เฉยว่าใครได้ใครปรับใครมาที่ไหนอะไรแค่นั้นเอง
รู้แต่ว่าแมนยูใช่
ได้ก็ เพิ่งได้ปีนี้มาทำคุย
เออ
มันแก่นเอฟซี
แล้วชอบทำอะไรที่สุดกิจกรรมในบ้าน เอ เอฟ
ชอบทำอะไรที่สุดอะครับถ้าชอบมากที่สุดก็เป็นคลาสครู เพราะว่าแบบมีไม่รู้ดิแบบ ทุกศุกร์แบบจะต้องมา
เออใช่
ต้องมารอลุ้นแล้วว่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้เล่นมีอะไรสนุกสนุกให้ทำ
ชอบเล่นเกมกันเนาะ เออได้ได้เดี๋ยวคลาสหน้า
หามาอีก
ก็จะเหลือแปดคนเนอะเล่นเป็นคู่แข่งกันได้จะมีคนหนึ่งอดเล่นว้า
แย่จัง
วันนั้นออกกันใครต้องออก
เอาไหมแบบว่าให้นักล่าฝันตกลงกันเองขอเปลี่ยนกติกาหวนหวนไม่เอาขอให้มันตกลงกันเองว่าใครจะออกและใครอยากออกวะ
ไม่ไม่ผมว่าทะเลาะกันตาย
แม่ฉันเสียสละอยู่ในบ้านของเอง
หรือไม่อาจจะรวมกลุ่มกันแล้วก็
แกโดนคนแรก
แกจะโดนคนแรก
คนอยากให้ออก สำเนียก
เออไปถามตอนในในห้องพักนักล่าฝันนะ ไอ้วันเสาร์ที่แล้วครูไม่น่าไปถาม พอถามถามนี้มันออกไปสองคนแล้วนะจำได้ไหม
ถามว่า
ไม่ตอนตอนแรกตอนแรกตอนแรกเวลาถามผมว่าถามพี่อ้นครับบอก
ถามว่าอะไรกูรัก
ถามเป็นมุกถามเล่นๆ
ถามว่าพี่อ้นถ้าว่าเจมออกไปพี่อ้นจะเสียใจไหมพี่อ้นบอกว่าเสียใจแล้วเสร็จแล้วผมก็บอกอ้าวคุณรักทำไมครูพูดอย่างนี้ครับครูบอกว่าอ้าวงั้นถามเจมดีกว่าถ้าถ้าพี่อ้นออกไปเสียใจไหมเสียใจมากค่ะ
โอนไปเลยไปเลย
เสร็จเลย
แล้วในวีคนั้นอ้นก็ไปแล้ววีคที่แล้วก็มาถาม
ไทย
ถามเฟรมเฟรมแล้วกับไทยออกเสียใจไหมเสียใจครับไทยบอกอ้าวครูแล้วไม่ถาม ทำไมต้องมาถามเอาผมแล้วมันก็เคาะด้วยนะมันก็เคาะแบบแล้วมันก็เคลี้ยงมาทางไอ้ตัวนี้เอาแล้วเคลี้ยงมาทางนี้ทำไมบอกให้ผู้เล่นผู้เล่นบ้าใครมาออกคือส่วนใหญ่คนที่ครูถามอ่ะจะเป็นคนที่ครูเข้าใจว่ามันต้องอยู่
อ้าว
นึกออกไหมคือแบบว่าคิดว่าโอ้เสียงกรี๊ดก็ดังขนาดนั้นร้องก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ คือจะไม่ไปถามคนที่แบบว่าเราหวั่นใจไม่มักจะไปถามแต่ว่ามันเป็นมุมมองของครูคนเดียวคือครูคิดว่า ไอเนี่ยมันน่าจะอยู่นะก็เลยถามแซวมันเล่นๆว่าแบบเออถ้ามันเสียถ้ามันออกเราเสียใจไหมแต่ต่อไปไม่ถามแล้ว
จะไม่มีเลย
จบพอแค่นี้ โดนเป็นสองเบอร์แล้วไอ้วีคอื่นก็ไม่เคยถามวีคอื่นที่คนออกก็ไม่ถามอันนี้พอเข้าโดนปุ๊บเดินมานึกไงไม่รู้ก็มันก็นึกว่าแบบเออมันก็พร้อมแล้ววีคเนี้ย มันร้องแบบว่าสมสารชิคกี้ดาวนี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยอ่ะมันร้องไม่เพี้ยน
ใช่
เลยอ่ะเพี้ยน
เป็นเจ้าของเวทีไปเลยอ่ะ
น้อยที่สุดในทุกคนน่ะก็คิดว่าแบบเฮ้ยก็ถามเล่นๆเอาไม่น่าเลยกู
คิดได้
ไม่น่าเลยอ่ะกู อ่ะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนครูแนนอ่ะ พอร้องเอ่อเจ้าแอนร้องเพลงแนนใช่ป่ะก็หลุดออกไป แล้วพอวีคที่หลินร้องแล้วไปยืนปากเหวแนนแบบว่า ประสาทจะเสียเลยบอกว่าถ้า
มือกำเก้าอี้แน่น
เออคือถ้าหลินไปอีกคนนึงแหละแนนคงนอยไปเลยอ่ะ
แสดงว่าบทเพลงของแนนเป็นบทเพลงส่งวิญญาณ ใครใครไปร้องนี่ผมระทึกขวัญมากเลย เออ แล้วเรื่องที่ไม่ชอบที่สุดถามได้ยัง
ยังครับ
อะไรครับ
อืม อืม ไม่มีครับ
ไม่มี
ปุ๊บโมโห
รับได้ทุกอย่าง อืม ไม่ชอบที่สุดเวลาเพื่อนออก ไหมหรือชอบ
ไม่มันก็ไม่ใช่
พอเพื่อนออกไปเพื่อนเรารอดว้า เออเออ อ่าต่อไปหลิน หลินชอบโชว์อะไรของตัวเองมากที่สุดครับ